นี่ฉันต้องเดินซื้อของมาให้เมียเหรอเนี่ย นี่น้องอายุกี่ขวบอะ18พี่ผมชอบกินไอติมกำลังเลือกรถอยู่เนี่ย โอ้โหน้อง วันนี้ซื้อของไปเซอร์ไพรส์แฟนไหนดีกว่า เฮ้ยหลบหน่อยหลบหน่อยก็หลบไปตั้งนานแล้วเนี่ย มันน้องสาวทำอะไรเนี่ย กำลังเลือกสีของไปให้แฟนค่ะโอ้โหมีแฟนกัน คุณตำรวจจะมาทำอะไรก็มาซื้อน้ำเอาไปกินที่โรงพักนะสิถามได้เดี๋ยวก็โดนจับข้อหาขี้ถามเลย แค่นี้ก็โดนจับแล้วเนี่ย แหม เฮ้ย แต่ของที่เมียสั่งมันอะไรกันล่ะเนี่ยโอ้ยเมียสั่งให้มาซื้ออะไรล่ะนี่จำไม่ได้ เดี๋ยวกลับบ้านไปคุยกับเมียให้รู้เรื่องก่อน เอากระเป๋าตังมาแต่ไม่รู้ว่าเมียต้องการอะไร แหม เมียต้องการอะไรเดี๋ยวไปซื้อให้ เอาฉันเอาทุกอย่างที่มีเซเว่นเลย แล้วเอาเงินไปอยากเอาเงินเพิ่มก็เอาเงินไป เฮ้ ขี้ถามจริงๆเลย ก็รู้อยู่ฉันเป็นคนยังไงโอเคฉันจะขับไปที่เซเว่นอีกทีแล้วไปดีกว่า โอ้ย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  รถเมียพังขึ้นมาใครรับผิดชอบแล้วเนี่ยก็ฉันนะสิ ต้องจ่ายเงินไปรัวๆเลย น้องน้องน้องพี่ขอไอติมหน่อยก็แล้วกันนะนี่พี่รถนั้นผมเล็งไว้อยู่ แต่รถนี้เมียพี่ชอบนะ แต่พี่รถนี้ผมเล็งเอาไว้ ไม่ต้องทะเลาะกันค่ะสั่งตอนนั้นนะไม่ต้องทะเลาะกัน อ้าวทำไมล่ะครับ ไม่ต้องทะเลาะกันเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณพนักงานเขาจะมาเติมของให้ค่ะนั่นไง เดี๋ยวฉันขอเติมไอติมไปให้ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีอะไรให้บริการก็เชิญได้เลยนะคะฉันอยู่ตรงนี้ขอบคุณครับ เอาเฮ้ยจะมาชนผมทำไม โอ๊ยมัวแต่ยืนดุ้งดิ้งอยู่นั่นแหละมาหาซื้อของอยู่อะเฮ้ยนี่นะใครนั้นหน้าตาคนๆเฮ้ยนี่มัน เฮ้ย นี่แกเองเหรอโอ้โหตัวสูงกว่าข้าเยอะเลยแน่นอนอยู่แล้วไอ้แดง อันนี้ข้าจะซื้ออะไรดีเนี่ย โอ้โห เอ็งมีแฟน แล้วแฟนเอ็งบอกว่าให้เอาทุกอย่างไม่ใช่เหรอข้าได้ยินอยู่อะ ไม่ใช่นะสิ ซื้อข้าวกล่องไป กินแล้วเนี่ย ซื้อไปหมดเองก็เหมาเลยดิ โอเค โอเค โอ้ยหนักก็หนัก โอ้ยช่วยข้าหน่อย ไม่ได้หรอกนะของเองไม่ใช่ของข้า อะไรกันเนี่ย วิน่าสงสารจัง ถ้าเกิดไม่ไหวเอาใส่ถุงก่อนได้เลยนะคะ ครับ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ช่วยถือหน่อย ถือสองมือแล้วนะเนี่ย นี่ฉันกำลังจะหยิบของออกไปไกลๆเลยนะ โอเค โอเค เฮ้ยซื้อของครบแล้ว ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เออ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  เฮ้ย ค่ะวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเข้ามารีวิวเซเว่นเนาะ โอเค บ๊ายบาย